สองคนที่ เขายอมลำบากเพื่อเราที่สุดในโลก คนที่หนึ่งก็คือชื่อว่าพ่อ คนที่สองก็คือ ชื่อว่าแม่ บางครั้งเขาอาจจะไม่มีเงิน แต่เขาก็ไม่เคยปล่อยให้เราหิวโหย บางครั้งเขาก็อาจจะไม่มีอำนาจอะไรเลย แต่เขาก็จะพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้เราไม่ถูกรังแก ไม่ถูกทำร้าย บางครั้งเขาก็อาจจะไม่ได้มีความสามารถอะไรเลย แต่เขาก็เลือกที่จะทำทุกอย่าง เพื่อให้ลูกมีความสุขสบาย เพื่อนๆเคยเห็นใช่ไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยพ่อแม่ก็เสมือนคนที่โง่ที่สุด เห็นชัดๆว่านั่นคือของอร่อย แต่ก็ไม่ยอมกิน เห็นชัดๆว่านั่นคือของที่ตัวเองชอบ แล้วก็เป็นของดีด้วย แต่ก็ไม่ยอมตัดสินใจที่จะซื้อ ทั้งๆที่ตัวเองอ่ะทำงานมาเหนื่อยมาก อายุเยอะแล้ว ลำบากมาตลอดชีวิต วันนี้ พ่อแม่ต้อง เสวยสุขแล้ว ต้องให้ความสุขกับตัวเองแล้ว แต่ก็เลือกที่จะไม่กิน เลือกที่จะไม่ซื้อ เลือกที่จะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างประหยัด เพราะอะไรครับ เพราะอยากจะเก็บเงิน เก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของดี แม้แต่อาหารที่อร่อยอร่อยแล้วตัวเองชอบเนี่ย เก็บไว้ให้ลูกกิน คนที่พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ ในฐานะของการเป็นลูกเนี่ย ติดค้างเขามากที่สุดก็คือพ่อและแม่นี่แหละครับ
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ สิ้นสวยสักผืนเสื้อตัวงามบ่เคยได้เห็นเลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ
วันเวลาที่เราอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยมันสั้นลงทุกวัน และเราไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาอยู่กับเขาอีกนานแค่ไหน เราไม่รู้ว่าจะเหลือเวลาอีกกี่ปี กี่ชั่วโมง หรือกี่วัน กี่วินาที ที่เราจะได้ทำสิ่งดีๆให้กับเขา อย่ารอให้ถึงวันเวลาสุดท้ายของชีวิตเขาเลยครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความปรารถนาดี มีความรัก มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ แต่หลายๆ ครั้งหลายๆ คนก็เลือกที่จะเก็บไว้ในใจ เลือกที่จะทำแบบเงียบๆ เลือกที่จะไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก แล้วก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องพูด เขาก็อยากได้ยินคำดีๆจากเรา เขาก็อยากได้รับการสัมผัสดีๆจากเรา เช่นการโอบกอด การกราบไหว้ หรืออะไรก็ได้ที่เราถนัดและเราก็รู้สึกว่าเราทำแล้วเราไม่ฝืนตัวเองอะครับ ผมคิดว่าพ่อแม่ทุกคนอยากได้รับสิ่งนั้น ถ้ามีโอกาสก็จงทำเถอะนะครับ ทำก่อนที่จะถึงวันสุดท้าย วันที่เราไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่
อยู่กทม สารก่อเพื่อแม่ทุกอย่าง ทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝันวันรอ